สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบของเราออกลูกแล้วค่ะ ออกลูกออกผลให้เราได้กินได้ทานนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นโตมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นพุ่ม ต้นโต นี่ค่ะ อันนี้ก็ออกลูกแล้ว ออกลูกให้เราได้กินนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งสองลูก หนึ่งลูกสองลูกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบ นี่ค่ะ นี่ลูกเล็ก เดี๋ยวเก็บไปกินค่ะอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้กำลังกินค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยังมีออกมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ ต้นสูง ต้นสูงพื้นดิน สูงไม่เท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ มีลูกให้เราได้กินแล้ว กระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบเขียวค่ะเพื่อนๆ เจี๊ยบเขียว ลูกน่าทานมากค่ะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปทานกับน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ ต้นสูง สูงค่ะเพื่อนๆ สูงค่ะ อันนี้กำลังลูกเล็กๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลูกเล็กๆ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ อันนี้กำลังจะออกดอกค่ะ กำลังจะออกดอก นี่ค่ะ นี่ลูกเล็ก นี่ค่ะ พวกนี้ก็กำลังจะออกดอกค่ะเพื่อนๆ เราปลูกถี่เกินไป ต้องปลูกห่างกว่านี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ เรากลัวเขาจะไม่งอกค่ะ ปลูกถี่ แต่ปลูกถี่ก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ ถี่ก็ได้กินค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอก นี่ค่ะ กำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กำลังออกดอก พวกนี้กำลังออกดอกค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอก ได้กินเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตับเต่า นี่ค่ะ น้องตับเต่า ซูมสิคะลูก ซูมสิคะลูก ลูกซูมได้แค่นี้ค่ะ <laughs> โทรศัพท์ลูกซูมได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลูกนี้เดี๋ยวเก็บไปกินนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบของเรา ต้นสวยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เผือกค่ะ เผือก เผือกอะไรไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เผือกสีม่วงค่ะ เผือกสีม่วง เผือกสีม่วงค่ะ ดินใหม่ค่ะ ยังไม่ค่อยงามนี่ค่ะ เผือก ไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ แม่เขาปลูกไว้ไปขุดออกมา อันนี้คือกระเจี๊ยบอีกต้นหนึ่ง อีกสองต้นค่ะ กำลังจะออกดอกค่ะเพื่อนๆ กำลังจะออกดอก ต้นกำลังจะออกดอกค่ะ ต้นไม่สูงค่ะเพื่อนๆ ต้นเตี้ย ต้นเตี้ยๆ ก็ออกดอกแล้วค่ะ เผือก เผือก เผือกต้นขาวค่ะ ไม่รู้เผือกหรืออะไรค่ะ เผือกค่ะ เผือกหอยปะคะ ไปขุดออกมาจากสวนแม่มาปลูก ค่ะ อันนี้เผือกสีม่วงค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม วันนี้พามาดูกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ได้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ที่มาดูโฆษณาให้ ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ